สวัสดีครับ มาพบกับขุนวาลพาแซ่บคือเก่า มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้ขุนวาลพามากินปลาหมึกผัดพริกแกงน้ำปลาร้าพี่น้องนะครับ มา ทางไกลทางไกลแซ่บๆ ไปนำขุนวาลเลยพี่น้องครับผม ใส่ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง มา แบบน้ำข้นๆ น้ำออเจาะพี่น้อง พอได้จ้ำ ผัดแล้วบางยาใหม่ๆ พี่น้อง นี่ มา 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 อันนี้หนวดหมึก อันนี้ตัวหมึกพี่น้อง มา นำนำกันเลย ทางไกลทางไกลนะครับ หาแนวแซ่บๆ มากินพร้อมกับขุนวาลแล้วพี่น้อง ซดกันนะ เพิ่งเลิกการเลิกงานพี่น้อง โอ้ย หิวข้าวแฮง น้ำแบบเข้มข้นเข้มข้นครับ หนวดหมึก ไม่ได้ส่วงตัว เป็นหมึกอาเจนพี่น้อง ตัวใหญ่เลย ฉ่ำๆ เมนูผัดกินข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวหนูเข้ากันเด้อพี่น้อง ลองหมดเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชม คอยเข้ามาสนับสนุนกดไลค์นะครับ เติมกำลังใจให้ขุนวาลเสมอมานะครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่ามารับชมคลิปใหม่ๆถัดๆไปของขุนวาลนำ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ